ยิ้มลงถอนหายใจฮู้ฮ่าแบบเครียดอะอารมณ์ตึงเครียดหน้ามันเครียดฟัง
หมายถึงเขาเหรอ
อืม
เขาพิมพ์มา
ไปเปล่าว่าเนี่ยพอตอนมาถึงแล้วฉันเหนื่อยฉันก็นอนฉันไม่กินข้าวฉันบอกว่าไปกินข้าวเที่ยงกันบอกว่าเออไม่ไปไปเถอะแล้วก็ไล่เขาไป
มันทั้งคู่หรือเปล่า
ฉันก็เหนื่อยเนาะ
คนนึงแบบ
หลังจากหลังจาก
มันมันไม่ใช่
นั่งรถกันมา
ปัญหามันไม่ใช่ตรงหน้าหรอกปัญหามันตรงที่เธอก็ขุ่นมัวกับเรื่อง
เออก็เขาไม่สนใจฉันฉันน้อยใจหลายอย่างแล้วมันเจ็บปวดไง
ใช่เรื่องที่เขาจะกลับด้วยใช่ไหม
เออแล้วก็ทีนี้ไอ้นอนอ่ะเขานอน เนี่ยพี่อยู่ด้วยกันใช่ไหมเขานอนเปิดไฟอ่านหนังสือแล้วก็ใส่แว่นตาอ่านหนังสืออ่าแล้วก็อ่านหนังสือแล้วก็อ่าอะไรนะดูแท็บเล็ตอะไรเข้าไปทั้งที่เราอยู่ข้างกันเขาไม่ทักเราเขาก็ไม่เห็นจะต้องทักเขาเลยระเบิดก็ต้องลงเลยใช่ไหม
อืม เออต้องคุยกันต้องเอา ไม่ใช่ต้องแบบต้องลงแบบ คุยกันเยอะว่าแบบเอ้ยอย่างนี้มันไม่ดีนะตอนเนี้ยเราต้องยอมรับความจริงว่าเรากำลังจะเอาชนะกันด้วยความเงียบหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยแต่แบบมันใช่ถ้ากับ
แต่ก็บอกว่าเนี่ยฉันก็พี่คุณมาร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
กับคู่ชีวิต กับคู่ชีวิตจะไม่เอาชนะแบบนี้ไง เราต้องหันมาแล้วบอกว่าต้องมีคนหนึ่งอะที่พูดว่าเอ้ยต้องเราต้องยอมรับนะว่าเรากำลังจะพยายามเอาชนะกันอยู่
เมื่อวานเห็นตบแรงเมื่อกี้ตกใจเลยอ่ะ ว่าเลยอ่ะ
เอ้ยเขาเล่นทุกวันเขาก็พัฒนาไง เออ สองสี่หกเจ็ดแปดรวมลูกเมื่อกี้ ทางหน้ากล้องเอง และนี่คือเพิ่งกลับมาวันไหนวันนี้เลยเหรอ กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย หลายวันแล้วนี่